สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับออนทองคำสวัสดีครับออนครับออน โอ้โห
พร้อมกัน
ครับพร้อมกัน
พร้อมกันทั้งสองเลยนะคะ
ครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผมไปยัง ผู้ใหญ่ใจดีครับ ผมจากคุณแม่อาชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์นะครับ ผม ส่งคะแนนให้ 4,000 คะแนนครับ ผม ซื้ออาหารไปให้ทองคำแม่ใหญ่แล้วก็ นำโชคก็บัวงามนะครับ ผมนี่ ตอนนี้ก็ได้ผลไม้กับหญ้ามาแล้วนะครับ ผม
ค่ะ ก็ ของ ทองคำกับแม่ใหญ่จะเป็นกล้วยนะคะ
นี่ครับ
กล้วย
สุกมั่งเรียกมันสุกมั่งนะครับ ผม
ค่ะ กล้วยก็ผสมนะคะ มีสุกแล้วก็ยังไม่สุกนะคะ อันนี้คือเตรียมไว้ให้ทองคำกับแม่ใหญ่นะคะ
ก็หญ้าครับ
แล้วก็หญ้าค่ะ
สวยครับผม
หญ้า
สวยๆเลย
ของบัวงามกับ นำโชคนะคะ ก็จัดบนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
พร้อมสืบครับผม พร้อมไปสืบครับ
นู่นฝั่งนู้น <laughs> ได้ยินแต่เสียงฟิตฟิต
เดี๋ยวให้แม่ใหญ่ก่อนขอบคุณค่าแล้ว
ไม่ใหญ่ก่อน
ขอบคุณค่าคุณแม่ที่สวัสดิ์ก็ได้ขอบคุณค่าก่อนสวยๆด้วยเลี้ยงด้วย ตั้ง โอ้โห เดี๋ยวให้ทองคำ หนุ่มไซโยก
สวัสดีทั้งวัน
ทำไงครับผม
ดีใจ
ดีใจดีใจ
ดีใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ก็แล้ว สวยๆครับโยสวยๆสวยๆอีกคนนึง เออ เออ อร่อย
เอาหญ้า มาไว้ให้เลยแล้วเราต้องไปส่ง <coughs> ส่งกล้วย <coughs> เอาหญ้า
กินด้วยครับ
เอาหญ้าไว้ให้ ทองคำกับแม่ใหญ่พร้อมเลย เราจะได้ไปส่งกล้วยต่อนะคะ
น้องใหญ่ หมดแล้วนะโอ้หมดแล้วใหญ่ นะ ไปกินดราม่าก่อนเดี๋ยว ให้อีกให้เรื่อย เป็นสามารถก่อน หมดยังทองคำ
ทำหมดแล้ว
หมดแล้วเหมือนกัน ตอนทองคำกินหลังอยู่แล้ว
กินหญ้าต่อกินหญ้าต่อ
นะครับ ไปส่ง กล้วยให้กับนำโชคกับ บัวงามกันต่อครับผม
มันโหเลย มันโหอะไรไงได้เยอะ
ถึงแล้วนะคะ มันพลายนำโชคนะคะ ส่งกล้วยค่ะส่งกล้วย เอเอาเจนดอกอังปองเลย นี่ เอเอาหูดอกอังขดอก อันนังมาทับ
เลยชี้เนาะ เลยชี้ครับเลยข้าวนี่ กันเดี๋ยว ไปทางกิน ไป
ไปดูพ่อพลายนะคะ จำเสียงรถได้ไหมเนาะ
จำไม่ได้ได้อยู่ไกล
<laughs> โอ้ดู หมาจะมาหมา
น้ำชุบแฮปปี้
แฮปปี้
โอ้
รับไปเป็นเครือ
นี่เป็นเครือเลย
โอ้เสียงเคี้ยว
กินครั้งเป็นเครือเลยครับผมโอ้โห หยด ตีช่วยครบนอก ตีฮะ
จากคุณแม่อาชิรสวัสดิ์นะคะ พี่ควานนะคะ โอ้จะพาพ่อพลายออกเดิน
พาไปกินน้ำครับ
โอ้พาไปกินน้ำ
โอ้น้ำไม่ไหล
เพราะว่าช่วงนี้ น้ำไม่ไหลนะคะ
เครื่องของโครงการเสีย เครื่อง
โอ้ก็จะพาพ่อพลายไปกินน้ำแล้วก็ค่อยกลับมาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวแม่นะโหดยุ่งมาแล้ว จริงว่ากลัวอุตสาบ่ ก็จะไปกินน้ำที่สระการบินไทยนะคะ ฮะ ไปเลยพ่อพลายไปกินน้ำก่อน ก็ได้ไปกินน้ำแล้วก็ไปเล่นน้ำด้วยนะคะ ก็ จะไปบ้านบัวงามต่อนะคะ เอาเจ้า เราจะไม่ปิดท้ายบ่ โอ้ย
โอ้มาถึงกับทวงเลย
มาถึงแล้วค่ะบ้านบัวงามกับน้องแตงโมนะคะมาถึงก็เจอ
ทวงเลย
สายเสกเลยนะคะ
ดานลอย
<laughs> มาถึงนี่เจอสายเสกเลย
ดูว่ามาแล้วต้องได้กิน
ของกินมาส่ง มาแล้วของกินเลย
ของอร่อย
เยอะเลยไอ้
อยากซื้อนะดิ
เขาเห็นกล้วยเด้เขาเห็นกล้วยเนาะ ดู
ของเอ็ม
<laughs> ดูประท้วง ประท้วง ประท้วงไม่เอาหญ้าแล้ว
เขาเห็นกล้วย
หนูจะเอากล้วย กล้วยลงก่อนนะคะเนี่ยกันเจนเนี่ย
เอา
เอาเครือที่สุกให้ก่อน
เอาให้หน่อย จับเอาลูกจับเอาลูก
โอ้แล้วเวลามีกล้วยแล้ว <laughs> รู้จักกันนะ
เมื่อกี้บ่เสิร์ฟปอกยิง
บัวงาม บัวงามก็โอ้ วันนี้กล้วยแบบลอยฟ้านะคะ
ว่าไม่ได้ใส่โปกครับผม
เพราะว่า
เซฟฟานก่อน
เพราะว่า
ฟานด้วยครับผม
บัวงามวันนี้ไม่ได้ใส่ปอกนะคะก็เลยเป็นลอยฟ้าไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวให้ควานมาเอาให้กินนะ
เป็นที่เป็นเครือเลยหนูโอ้โห
โอ้เจอกล้วยนี่คือหญ้านี่ดูค่ะ <laughs> เห็นกล้วยมานี่ดูหญ้า
ทิ้งหญ้าเลย
ดูหญ้าทิ้งหญ้าเลย
เอ๊ะ
หญ้าอึดแห่งอยากบ่
อยาก
ใน หลาย
เบียดจะตึกอร่องดิ เป็นคนใหม่ ไม้มาทำละ ล็อกข้อบัวเวลาปล่อยได้ละ
อ๋อเวลาปล่อยเด้อบ่
เออเวลาปล่อยได้เราจะล็อกโกะที่ไง ไอ้แคะโกะละ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออันนึงแชะเขา
แล้ว เดินเยอะ
เห็นนะ
อาวุธ
ไอ้ข้าที่โดบนหนานี่มึงนอนฮะ
นะ
เปิดนะบนจานนึงได้กี่เปิดแล้ว เราจ้าส่งเลย
โอ้ดูหญ้าคือเอาใบแห้งออกอย่างดีนะคะ
โอ้ เฮ็ดงามแท้
เตรียมเสิร์ฟนะคะ
โอ้เฮ็ดงามไม่มีพอกันเลยครับนี่โอ้โห
มาที่ใส่
ถ้าของสำคัญนี่ถูกใจเลยนี่
ทองคำกินเอากินเอาแต่ว่า
ถูกใจเลยโปกไปนี่นะ
ก็เขาได้กินใบแห้งด้วยเขาได้กินใบแห้งด้วย
จะเอา เลยแล้วนี่ โอ้
แต่ว่าถ้าต้องการทำความสะอาดง่ายๆก็คือ
ปอกใบมาเลย
ปอกใบแห้งออกก่อนนะคะ
ไป
แต่ว่าบางเชือกเขาก็กินเนาะใบแห้ง
ครับ
อันนี้มันทางเด็กนี่ เออทางเด็กมันมีกินแล้ว
ของเรากินเก็บกินอยู่
ทองคำกินอยู่นะคะ
นู่นพวงมาให้แล้วนู่น
ดู
พวงยามาให้แล้วนู่นแตงโม เอาหรือเอากล้วยมาว่ะรีบเอากล้วยมาเลยดู
ปึ๊บ ปิ้ว
รีบเอากล้วยมาเลยดูครับ
ปิ้ว
ดู
แต่โง่เนี่ยเฮ็ด
ปิ้ว
เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวให้
โง่โง่เนี่ยเฮ็ดจังซั่น
กิน
เดี๋ยวรอควานมาก่อน
ครับ
จะได้กินแบบอร่อยอร่อยไม่ต้องลอยฟ้า
ฟาดไปคนมาอยู่
ก็ อ่ะ
ครับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับผมไปยังคุณแม่อาชิรสวัสดิ์ปัญญาวงศ์นะครับก็ขออวยพรให้ท่าน จะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับผมสำหรับ อันนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงินก็เพจพลายทองเงินนะครับผม แต่ทีนี้ขอกล่าวสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปหน้าครับผม